คือตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ T-Mobile Park รู้เปล่าตัวอะไร
ไม่รู้
กลัวไหม
ไม่กลัว
รู้สึกยังไงอบอุ่นหรือเปล่า อ๋อ ต้องบอกว่าจัดกันที่ใจกลางสนามเบสบอลของ Seattle เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกัน พร้อมยัง ไป Let's go สวัสดีครับผมพอศรีมาลานะฮะกับ Hey Bro นะฮะตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง Number One นะฮะวันนี้นะครับผมก็กำลังจะพาน้องๆนะฮะลูกโปรดิวเซอร์ของรายการ Hey Bro นะฮะไปที่สวนสัตว์ที่ชื่อว่า Woodland Park นะฮะก็จะเป็นสวนสัตว์ใน Seattle นะฮะซึ่งก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะต้องทำเมนูอะไรสักชิ้นหนึ่งให้กับหนูๆน้องๆนะฮะก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นเมนูนี้เลยเป็นแซนด์วิชของคนอเมริกานะฮะเมนูนี้ชื่อว่า Club or Club นะฮะเพราะว่าเมนูนี้ฮะก็เอาชื่อแบบตรงๆเลยก็มาจากบาร์ในอเมริกานะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนในอเมริกาเลยที่เวลาไปดื่มไป drink เนี่ยจะต้องสั่งเมนูนี้ก็คือแซนด์วิชนี้เลย ทำกันเลยดีกว่ารออะไร Let's go ผมหวังว่าเด็กๆน้องๆหนูๆน่าจะชอบนะฮะกับแซนด์วิชอันนี้นะฮะแล้วผมก็จะใส่กล่องแล้วก็ผมก็จะพาลูกของโปรดิวเซอร์ของผมนะไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ Woodland Park Zoo นะฮะก็ที่นั่นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะฮะว่าจะมีสัตว์จะมีหมูเด้งหรือเปล่าแล้วมีตัวใหม่นะตัวตัวอะไรนะน้องอะไรน้องเอวาจะมีน้องหมูเด้งกับน้องเอวาหรือเปล่าที่นี่จะน่ารักขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาแซนด์วิชที่ผมทำให้น้องๆเนี่ยไปทานด้วยแล้วก็ไปดูสวนสัตว์กันในสวนสัตว์ใน Seattle โอเค let's go มาแล้วฮะเราอยู่กันที่สวนสัตว์นะฮะข้างหลังผมนี่ก็มีสิงโตมากมายไม่ใช่นะฮะตอนแรกว่าจะพาเด็กๆไปสวนสัตว์แต่ว่าตอนนี้ฮะผมอยู่กันที่งาน Enchant นะฮะงาน Enchant ก็เป็นธีมของเอ่อคริสต์มาสนะฮะก็กำลังจะถึงนะฮะวันนี้ผมก็เลยพาเด็กๆมาเปลี่ยนธีมนิดนึงไม่ได้สวนสัตว์นะวันนี้เราพาเด็กๆมาดูซานตาคลอสนะฮะซึ่งเขาจัดกันที่ T-Mobile Park นะฮะข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นธีมงาน Santa Magic Time Place วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมก็มีแขกรับเชิญของผมนะฮะเป็นเกียรติมากๆเลยนะฮะที่มาร่วมจอยกับผมนะฮะนั่นก็คือน้องน้องเมโลดี้นะฮะเมโลดี้สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวให้โบเนี่ยจะพาเมโลดี้อ่ะมาดูซานตาคลอสเคยเห็นซานตาคลอสไหม เคยเห็นเหรอเคยเห็นที่ไหน
เมื่อวานไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสมาที่เดิม
อ๋อเมื่อวานไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสมาแต่ซานตาคลอสตัวจริงอ่ะอยู่ข้างหลังนี้นะซานตาคลอสลักษณะเป็นยังไง
มีหนวดชุดสีแดง
มีหนวดชุดสีแดงด้วยใช่สีแดงเหรอในงานจะเป็นไงซานตาคลอสจะหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาหลานผมนะฮะไปดูว่าในงานนี้มีอะไรบ้างต้องบอกว่าจัดกันที่ใจกลางสนามเบสบอลของ Seattle เลยนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันพร้อมยัง ไป let's go ก็จะมีทั้งหมดสองชั้นข้างบนก็จะเป็นของกินนะฮะแล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นงานซึ่งคนเยอะมากๆเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆลงไปข้างล่างนะฮะเผื่อหิวอะไรเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเพราะว่าผมทำแซนด์วิชให้กับน้องไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆลงไปพร้อมยังเนี่ยโหแย่งแย่งกันใหญ่เลยเนี่ยอร่อยไหม อร่อยมากเลยถูกท่าโอเค let's go <laughs> Thank you มีวันนี้นะฮะแขกรับเชิญผมใส่ชุดมามีคนทักทุกคนบอกเลย <laughs> และตอนนี้นะฮะเอ้ยแขกรับเชิญ มานี่ก่อนเมโลดี้ กว่าจะตามได้คือตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ T-Mobile Park ซึ่งเป็นงาน Santa Magic แล้วอย่าเพิ่งมานี่ก่อน เห็นไหมมีมีแต่คนชมมีแต่คนชมว่าแบบ so cute อันนี้มามาในธีมชุดอะไรเนี่ย
Christmas tree
เป็นเป็น Christmas tree เหรอไหน Christmas tree ทำยังไง Christmas tree ทำอย่างนี้ปะ
ดูคริสต์มาสตัวจริงมาก่อน
<laughs> มีอีกคนนึงคือเป็นกี่ครั้งแล้วที่ที่มางานเนี้ย
ครั้งแรก
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว แล้วบรรยากาศในงานเนี่ยรู้สึกยังไงอบอุ่นหรือเปล่า อ๋อ เขาบอกเดี๋ยวเขาขอตัวก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคไหมเมโลดี้แล้วก็ไปดูว่าไปไปไหนมานี่ก่อนเขาอยากไปแล้วเขาอยากไปมากๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเพราะดูบรรยากาศรอบๆงานนะฮะไม่เคยลงมาในสนามเบสบอลใน Seattle เลยและนี่ก็เป็นครั้งแรกของผม เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะฮะไปดูว่าซานตาคลอสเนี่ยอยู่ที่ไหนเราจะไปตามล่าซานตาคลอสกันในงานซานตาคลอส Magic โอเค let's go รู้เปล่าว่าซานตาคลอสชอบสีอะไร
เหมือนจะสีชมพูที่เป็นเหมือนสีแดง
ไม่ใช่ซานตาคลอสชอบสีมาลา สีมาลา <laughs>
Let's go.
นะฮะตรงนี้ก็เป็น map นะครับ ซึ่งมีลาน skate trail ด้วย แล้วก็แต่ว่าลาน skate trail เนี่ยจะต้องซื้อบัตรแยกอีกที แล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าโซเอาไปแล้ว เพราะว่าสเก็ตอุ้ย skate trail เนี่ยเราจะต้องไปตามล่าชิ้นส่วนของซานตาคลอสเราจะเจอไหมอ๋อเดี๋ยวน้องบอกว่าเราจะต้องตามหาให้ได้ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องตามหาคือตั๋วเข้า ice skate ให้ได้ เพราะตอนนี้เราสามคนยังไม่มีตั๋วเข้า ice skate นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเมโลดี้เรามาดูดิว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น Santa Magic Time Page นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสวนซึ่งจะมีเป็นไฟเป็นอะไรนะฮะ ซึ่งเยอะมากแล้วก็จะมีเวทีอยู่ตรงนี้ skate shop แล้วก็มีเครื่องดื่มมี drink อะไรขายด้วย อ๋อ และที่ขาดไม่ได้เลยคือชิงช้าสวรรค์ <laughs> ไปไหมไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ไหมถ้าไปสเก็ตไม่ได้เราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ไป let's go เมโลดี้ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานเป็นจุดที่เขาเนี่ยจะถ่ายรูปกันสวยมากดูดิดูต้นไม้ดิดูดิ
แล้วมันเป็นต้นไม้ปลอม
มันเป็นต้นไม้ปลอมแล้วก็มีไฟด้วยสวยปะมีดาวเต็มเลยนี่
อ่ะเรียกว่าวิบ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 
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงเราจะเดินเข้าไปในงานเลยดีกว่าปะเอาละฮะวันนี้นะก็เป็นคอนเสิร์ตสุดพิเศษนะเป็นมินิกรีดของน้องเมโลดี้นะฮะวันนี้น้องเมโลดี้จะมาร้องเพลงบนเวที T-Mobile Park ของเรานะฮะวันนี้น้องเมโลดี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
ขอพื้นที่เล็กๆ
ขอพื้นที่เล็กๆเอาโอเคร้องเลยร้องเลย เพราะมากๆครับโอ้โหขอเสียงตบมือให้กับแฟนเพลงที่มาดูด้วยนะครับผมโอ้โห ต่อแถวถ่ายรูปก่อนซานตาคลอสเนี่ยเขานั่งตรงนี้แล้วก็ให้เดียที่เป็นกวางอ่ะเป็นคอยคอยลากแล้วก็ส่งของขวัญอยากได้ของขวัญจากซานตาคลอสไหม
อยากได้ของเล่น ของเล่น
ของเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถ้าได้อะไรที่อยากได้มานานก็ได้
นั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงซานตาคลอสเดี๋ยวเราไปนั่งแล้วขอของขวัญจากคุณลุงเลยนะโอเคไหมตาเราละไป ไปถ่ายรูปเร็วนี่เร็วเรากว่าจะได้เนี่ยเราต่อเป็นชั่วโมงเลยนะรู้เปล่า โบกมือ bye bye แฟนเพลงหน่อย <laughs> ยืนดีๆ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วช่วยด้วยคุณพ่อ เบ๊ถ่ายรูปให้ได้ไหมมีกล้องไหม นะถ่ายหน่อยเรา เฮ้ยเฮ้ยหูเจ๋งมากเลยถ่ายรูปได้ด้วยเหรอเฮ้ยดูดิถ่ายรูปได้อ่ะรายการนี้อยากได้ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องซื้อต้องซื้อ
ถ่ายรูปได้ทุกเวลานะฮะทุกสถานการณ์ ไป จากลองชิงช้าสวรรค์แล้วอันนี้น่าจะเป็น signature ของของงานเลยดูดิมีไฟด้วยเวลาเราเหยียบมันจะเปลี่ยนสีเลยนะ พร้อมยังปะ let's go ถ้าเป็นเป็นบ้านเป็นยุคเราก็จะเป็นเกมเต้นครับ บูมบูมบูมจานีวาชิกาโร เรามาถึงลานสเก็ตแล้วดูเสียดายไม่มีตั๋วอยากเล่นสเก็ตไหม
แต่มันไม่มีแต่เราไม่มีรองเท้า
ใช่เราไม่มีไม่เขามีรองเท้าให้ที่เนี่ยไปเข้าไปดูกันดีกว่าไป ตอนนี้เราสองคนน่ะกำลังติดอยู่ในถ้ำเขาวงกตอยู่แล้วเราต้องหาทางออกก่อนไป ตอนนี้ให้เมโลดี้นำทางพาผมออกนะครับ เพราะตอนนี้จากดูไฟเพลินๆตอนนี้เรากำลังติดอยู่ในกับดักของเขา เราโดนซานต้าหลอกตอนนี้ทำยังไงดี เราอยากเจอซานต้า เราอยากเจอชิงช้าสวรรค์ แต่เราออกจากตรงนี้ไม่ได้อะ
เราต้องคิดดูเราต้องไปทางอื่นแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านขึ้นรถไปกินสายไหมแล้ว
สายไหมก็ไม่อยู่แล้วที่เราซื้อไอ้เมื่อกี้ใครเอาไปก็ไม่รู้ เมื่อกี้เราก็ดูไฟเพลินๆอยู่พอดีเลยอะพาออกไปได้ไหม ไป ผิดผิดผิด คือที่คนเยอะๆเนี่ยผมว่าเขาก็คงเหมือนเราอ่ะก็คงออกไม่ได้เหมือนกัน เอ้า เราเจอแล้ว เราเจอแล้วเฮ้ยจริงๆมันหาทางออกไม่ได้แล้วเมื่อกี้เราก็เลยใช้ตัวช่วยในการหาไปเราหาทางออกดีกว่า เมโลดี้เราเจอทางออกแล้วแต่สิ่งที่เราเจอคืออะไรรู้ไหมตัวดำๆอ่ะรู้เปล่าตัวอะไร
ไม่รู้
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
ใช่
กล้าไปไหม แต่ขาเขายาวมากเลยนะไปไปดูดีกว่าตัวอะไรวะ
กล้า
เขาเก่งมากเลยอ่ะเก่งป่ะ
เก่ง
อ่าฮะงานนี้นะฮะก็เป็นงานไฟเขาวงกตของคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็งานนี้ฮะจัดกันที่สามที่ที่แคลิฟอร์เนียลาสเวกัสแล้วก็ที่วอชิงตันใน Seattle นะฮะก็จะจัดกันทุกปีนะฮะซึ่งที่เราเห็นเนี่ย แปดหมื่น square feet นะฮะซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากๆส่วนงานนี้ฮะก็จะมีโซนอาหารก็จะอยู่ด้านบนส่วนโซนไฟเนี่ยแล้วก็จะมีลานสเก็ตด้วยที่เพื่อนๆเห็นแล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยเป็นคอนเสิร์ตแบบว่าเป็นแบบธีมแบบคริสต์มาสนะฮะก็จะให้เด็กๆมาร่วมสนุกแล้วก็วิ่งเขาวงกตกันนะฮะงานนี้นะฮะก็กลับมาจัดสี่ปีเนี่ยไม่ได้จัดเลยตั้งแต่โควิดเนี่ยเขาก็เลยกลับมาจัดในปีนี้ฮะซึ่งมาจัดที่ T-Mobile Park นะฮะค่าเข้าเนี่ยก็ตกคนละสามสิบดอลนะฮะต่อต่อคนนะฮะงานนะฮะก็จะมีสี่รอบด้วยกันก็จะมีห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็สองทุ่มครึ่งนะฮะแต่ว่าติดวันจันทร์นะเพื่อนๆวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาจนถึงยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาน้องเมโลดี้นะไปทานแซนด์วิชก่อนโอเค let's go เอาละวันนี้เราสองคนก็เดินกันมาเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็หลงทางในเขาวงกต
แล้วก็หลงทางสนุกมากเลย แล้วก็ชิงช้าเนี่ยต่อแถวกันยาวมาก เหนื่อยไหม เหนื่อยแล้วเราหิวแล้ว นี่พี่พอก็เลยทำ
ว้าว
แซนด์วิชมาให้ กินไหม เดี๋ยวเรานั่งกินตรงนี้นะ แล้วก็ดูไฟสวยๆตรงนี้นะแล้วเรา
แล้วก็เล่นนาฬิกาไปด้วย
แล้วก็ถ่ายรูปจากนาฬิกาที่ได้มาด้วย
ใช่แล้วก็มีหลายอีกหลายอย่างเลย
ใช่ ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนไหม เดี๋ยวนี้ก็พี่โบนะฮะก็ขอขอบคุณนะที่ติดตามมา คอนเทนต์หน้าจะมีอะไรฮะ อย่าลืมติดตามใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ
Number one Thai โอเคฮะ เฮ้ยโบทริปหน้าจะมีอะไรฮะ ก็ยังไม่บอก ขอให้ติดตามชมแล้วกัน ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ ผมกับน้องเมโลดี้หวัดดี Merry Christmas นะฮะ Happy Holiday ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมกับเมโลดี้ต้องไปแล้ว กับแซนด์วิชที่ผมทำให้เรากินกันสองคนดีกว่าปะ